สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดสีกรงครับ ตัวนี้เป็นตัว เอาพี่น้อง บัดนี้ก็สิมารองพื้นเนาะครับเนาะ บัดนี้ พ่นเข้าไปสีเปลี่ยน เด่นชัดเลยครับ ครับ อันนี้ก็ได้รองพื้นเสร็จเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ก็สิรอให้สีแห้งจักหน่อยพี่น้อง ก็ใกล้จะแห้งแล้วนะครับ สีตัวนี้เป็นสีแห้งง่ายนะครับเนาะ สีรองพื้น สีรองพื้นนี่เราก็เอามาเก็บเสี้ยน เก็บหยังหม่องใดมันหลุบฮอยเสี้ยนครับ มันก็สิได้เต็มขึ้นมานะครับเนาะ ยามมาพ่นสีจริงก็สิได้พ่นง่ายครับผม พ่นสีรองพื้นไปก่อนรอบหนึ่งแล้วก็สีแห้งมาขัดครับผม ขัดได้แล้วก็พ่นสีจริงครับ ไว้อีกรอบหนึ่ง พ่นหนาๆ ไว้ มื้ออื่นเช้าก็ไปขัดอีกครับผม ครับพี่น้อง หลังจากพ่นรองพื้นเนาะครับเนาะ หลังจากลง <laughs> เว้าบ่เถียงเลยพี่น้อง หลังจากรองพื้นแห้งเรียบร้อย ก็ได้มาขัดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อจะพ่นสีเงาบัดนี้ครับผม พ่นสีเงาๆ แล้ว พ่นเงาให้เงาไว้ แล้วพรุ่งนี้ก็มาพ่น มาขัดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พ่นใหม่อีกครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็สิเป็นขัดน้ำเนาะครับผม น้ำแป๊บ ขัดรอบนี้ก็คือพ่นสีจริงเลยครับ ขัดน้ำ ช่างเฮ็ดสีเขาเจ้าฮู้ดีเนาะครับเนาะ ขัดน้ำ ขัดเอาพวกหยาบๆออก พวกเป็นเม็ด ฟอดอากาศนะครับเนาะ ขัดออก ซั่วสีแล้วพี่น้องเอ้ย ขัดตั้งว่าสามเทื่อ พ่นสีนี่ก็ 2-3 มื้อครับ รอบสุดท้ายก็มาขัดน้ำนี่แหละ มันจะเนียนเนาะ ขัดพวกฟอด พวกฟองอากาศออกให้เบิด โอเคครับ บาดนี้ก็คือเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับ สีรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สีรอบสุดท้ายเหลื่อมๆเงาๆเลยครับ เก็บงานเรียบร้อย ครับผม แสบตาพี่น้อง โอเคนะครับ วันนี้มื้ออื่นก็สิได้พ่นสีแล้ว โอ้ย มื้ออื่นก็สิได้แพ็คของแล้วก็สิส่งให้ลูกค้านะครับนะผม เอาจัดไปพี่น้อง เสร็จสมบูรณ์แบบครับ สวัสดีครับ